สวัสดีครับผมนะท่านผู้ชมทุกฟังที่เคารพวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Apex Legends กันนะครับผมนะมาต่อจาก part ที่แล้วที่เราได้วอร์มฝีมือไป ก็ตามคลิปครับกินนน MeGaNoob มันโยนเกมครับ นะ ถ้าอ่านคลิปนี้มีคำพูดจาใด
ไม่ทำอะไรเลย
ถ้าอ่านคลิปนี้มีคำพูดทำดิสัตว์ ถ้าอ่านคลิปนี้มีคำพูดจาใดที่ไม่สุภาพก็ผมขออภัยในขณะที่นี้ด้วยนะครับผมนะผู้ไปสามคลิปถ้าหากใครดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยนะครับตามที่ได้วางมาได้ที่สอง เกิดได้แชมป์แล้ว ชวด
I'm the jump master. This time.
I'm Jump Master. I can already smell the blood.
โยมอีกอะเอาไป
Stay close. I'm the jump master. Dropping in. Hang on.
skin ในมึงสีสีทองใช่ไหมบอลตัวมึงอะ
ไม่
สีม่วง
สีเทา
กูต่อยหัวแม่งเลย
Attention. First blood.
First blood.
อยากแปลกต้องแตกต่าง
Round one. Beginning ring countdown.
จุดทำไมวะเนี่ย
ด้านขวามีคนว่ะ
Throwing a thermite. Throwing a thermite.
มาแล้วมาแล้วกูโดนแล้ว ลาก่อนดิ
กูว่าระเบิดดักแล้วสองลูก
Frag out! This place has seen activity.
เฮ้ยเหี้ยวิ่งติด โคตรถึงอ่ะ มันต่อยมันก็เด็ดแล้ววะ กูดักข้างๆนะ
There's a new kill leader, and it isn't
นี่เขาเด็กรอ skill อยู่ ข้างๆรอข้างเลย surprise the fucker เลยกูเล็งเล็งมึงเลยทันที
They spotted me. I'm taking shots. Reloading.
ปัญหาก็แตก
Shield. Down another.
มองไม่เห็น
เก็บ
One second.
ลงมา skill กู
We got this.
ใช่
มองไม่เห็นตัวแม่งกระตึกแดงเนี่ยนะไอ้สัตว์ปัดอาวอ่ะตัวแม่งแดงด้วยเฮีย
มา skill กู
Kit.
กูหลอนเลย
Healing up. Eyes are open though. Charging up my shield.
บอลมันมา skill ผมครับ
ทำไมรู้สึกเมื่อกี้เหมือนปัดเท้ายิงมากระสุนโดนกูคนเดียวเลยวะ
เมื่อกี้คนวัดใจเลยคนถามมันวิ่งมาหาใครวิ่งหามึงหากู
Healing.
แต่วิ่งหามึงก็ดีนะกูปล่อย skill ไปสองอันอะ
ไม่แต่เมื่อกี้ทำไมรู้สึกเหมือนปัดเท้ากระสุนเข้า คนเดียววะ
Ten seconds to the ring. It's close at least.
กูก็โดนถัดมึงดูเกาะกูเลยตอนแรกอะ กูโดน
รู้สึกว่ากูโดนหนักสุดนะ
โดนสองตัวครับกูยิงมาสองตัวครับกูยิงทั้งไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบอลกับลอกะไอ้ตัวมัน วาคิลี่
ก็รอที่อะไรวาคิลี่วาคิลี่กับบัตรฮาวมีสองตัว
มา สามข้างนอกสองมึงเข้าออกไปดูอีกทีนึงปัดเท้ามาอยู่ข้างใน
ใช่เหรอ
เออมึงเข้าไปดูข้างนอกออกไปดูข้างนอกไป
Seen activity.
สองศพอะ
อ๋อเห็นละ เป็นสองตัวไงกูไม่ได้ดูกูเห็นมันเข้ามาสองตัวเนี่ย
กูอยากรู้วัดใจอะมันจะวิ่งมาหาใครก็ระหว่างมึงกับกูหามึง
เลี้ยวมาหากูก่อนเลยที่อ่ะ
ดีแหละเพราะกูมี skill ปล่อยกูฟรีอะ เดี๋ยวก่อนนะ บินเอานอกวงมันอะ
Light ammo here.
เฮ้ยยิงหมาไอ้สัตว์บูลลี่หมา
Care package coming down.
หรือมันก็ล่อหมา มันหันไปหามึงสามตัวเลย
R three oh one here.
โคตรเฟี้ยวอะ
ตูนเมื่อกี้นะไอตี้ต้นตีนะ
เออมันหันมามึงไปหามึงหมดเลยแล้วไม่มีใครเห็นกูเลยกูปล่อย skill ฟรีเลย
ไม่ใช่ว่ายิงฟรี
ฟรีเลยโดนกูเกาะแตกประตูมึงก็วิ่งออกไปอะแล้วไอ้เหี้ยมันเขาปิดประตูกูเปิดประตูยิงแม่งต่อ
ปัญหา
กูได้สอง kill อะ assist หนึ่ง
ปวดทรมาน
ได้ assist กับ kill เท่าไหร่
เอสซิสอง
กู assist หนึ่ง kill สอง
Charging shields. Come on, come on.
เพื่อนอาสามหนึ่งอยู่ไหนเนี่ยไอเวทเวทเนี่ยมันมาถึงไหนเนี่ย
หมาโผล่มาอีกกอกขุนม่วงแล้ว
ไอ้ที่นี่มียิงหมา ยิงหมาปั๊มเกาะ
Recharging my shield.
เดี๋ยวว่ามั่งเอาเอาหมัดต่อยสามสิบดีกว่ามั้งเฮ้ยไปยิงนกดีกว่ากูเอาของดีดีกว่า
Extended heavy mag here. Level two.
ไปเจอของม่วงด้วย
Med kit here.
โอ้อิ่มเลยอ่ะของ
Mid.
อิ่มก็เฮียอะไรได้ตะขบม่วงมาหมดแล้วหมาหมดแล้ว
กูเห็นนกเมื่อกี้นะ
นกไหนอ่ะ
ไปไหนแล้ววะ
ไม่รู้อะ
นกไอ้ที่เกาะอยู่ไหนเนี่ยบินบินหนีไปแล้วแน่ยิงยิงโดนตัวมันแล้วใครยิงหน้า
Half the squad's gone. I'm not satisfied yet.
แม่แม่กนกว่า
ไม่น่าหรอก
แม่กนกบอกว่าถ้าถึงพันซับแม่กนกจะทาทาแป้งหน้าขาวถอดเสื้อแล้วก็เต้นเพลงนวลอนงถ่ายคลิปไว้ดูฮะมึงไง
เคยพูด ไม่เคยพูด
พูดมึงเคยพูดหลังไมค์ครับหลังไมค์เจอใครครับมันบอกว่ามันจะทาแป้งหน้าขาวถ้าถึงพันซับแล้วมันจะมันจะเต้นเพลงนวลอนง
ไม่เคย ไม่เคยพูดไม่เคยพูด
Punching a tunnel.
ถ่ายคลิปมันด้วยทาทาแป้งหน้าขาวอะเวททำไรอะ
Set the portal.
มึงกดกดแซดอยู่กับที่เหรอ
อากาศจะขึ้นสลิงมามั้ง
เฮ้ย
See someone out there.
เดี๋ยว
Gonna shut you up. Shut it down.
Throwing Arc Star.
รอแม่งเลย
Reloading.
Champion's gone. Wanted them for myself.
Enemy taken out.
ฮะมีตัวเดียวเหรอ่ะ
New kill leader. Show off.
ไม่รู้มันหายไปไหนมาละ
เดี๋ยว
Enemy shield broken. Reloading.
ป่าแดง
Last one's finished. They're all dead
ส่วนกระสุน
Good job.
เอ๊ะตะโขบ
ความเป็นความ
Optics here.
กูเกิดกูเกิดตะโข บผิดอัน
They're sending a replicator down to us.
ความเป็นของปีศาจ
Be my shield, get back.
ยิงได้ไม่ต้องเก็บไปดิเกาะเว้ยไอ้หุ่นยนต์อะ
เก็บไปแล้วมันกอดแดงได้ไงวะแบลของใคร ของเรา
Patching myself up.
ไอ้อะ
มาแดงอยู่คนเดียวในทีมเลย
มันจะน่ามันก็น่าจะไล่ยิงใครออกมาเรื่อยๆอะน่าจะเก็บเกาะม่วงแล้วไล่ยิงคนอื่น
เสือจัด
เกเรเหี้ย
มึงสี่เกเร
Need to recharge my shield.
หมายถึงไอ้หุ่นยนต์
เฮ้ยเล่นดีเดียวว่ะ กูรู้สึกดูกูตัวเอเนจีกัน เอเนจีแม่งน้อยว่ะจะเล่นดิเวอร์ชันนั่นหน่อย เอ้ยไม่ไม่น้อยไม่น้อย เราอยู่ได้อยู่
เสียงปืนแถวนี้อะ
ดิเวอร์ชัน
Found an extended energy mag. Energy ammo here.
น่ารักมากเพื่อน ก็จะเป็นมึงมึงเจอมันตรงไหนวะเพื่อนมันอะ
อะไรอ่ะ
Other squads left.
ที่มึงยิงยิงยิงมึงเจอจากข้างบนมันรู้ว่ามันมันอยู่ข้างล่างแอบอยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่างบ้านข้างๆบ้าน
ดีนะไม่เดินสี่ห้า ไปเจอพอดีใช่ไหมมันกำลังทำอะไรอยู่อะ
Med kit here.
ยิงเวท ได้ยินเสียงตีนเยอะๆแล้วเวทกระโดดรอเลย แต่ไอ้ของตี
ขอได้แชมป์เหอะตอนเนี้ยแชมป์ปุ๊บก็ปิดคลิป เลย
Let's go this way. Gotta hop up here.
ติดคลิปเพี้ยอะไรกู
Turbocharger. Extended heavy mag here. Level three.
เทอร์โบชาร์เจอร์
กำลังไปกำลังไป
นิ้ว นิ้วเทอร์โบชาร์เจอร์ แล้วดิ
กำลังไปกำลังไปกำลังวิ่งให้ถึงแล้ว
แล้วดิ แล้วดิแล้วดิแล้วดิ
เอ้าไอสัตว์ แม่งเก็บไปแล้วไอ้เหี้ย สั้นไปยิง มันไม่เล่นนี่ผมเก็บทำไม
ไอ้นิ้วเทอร์โบชาร์เจอร์หายไปไหนอ่ะ
We're already in the ring.
เอาดิ
ไอสัตว์ไม่เล่นแล้วเก็บเฉย
อยู่ที่เดิม
มาร์คสิ
เดิม
ไหวแม่งตายแต่
อ่ะอ่ะอ่ะ งอนงอนงอแงเหี้ย
Care package coming down.
มีอะไรบ้างวะครับ
มันเงียบผิดปกติวะ
นั่นดิ ทำอย่างเงี้ยผิดปกติ
Barrel stabilizer here. Level two.
ไม่เงียบนะเราคุยแค่สองคน
ไม่หมายถึงในแมปอะ
ดูเรลิตี้
กูเห็นแล้วแต่ไม่หมายถึงว่าไม่มี airdrop หรือไง
เนี่ยลงมาแล้วนะ
เออพูดปุ๊บมาปั๊บเลยสัตว์ หมอเปล่า
มา ตกใจนะบอกหมอที่อะ
สีฟ้ามานี่จบเลย
Spitfire here. Optics here. Sniper.
Round three. Beginning ring countdown.
Buenos dias.
มันอยู่ไหนวะกู
Need to get inside the ring.
สงสัยวะ
Pronto.
แอบแล้วไม่ เฮีย
Phoenix kit here.
Attention. Delivering replicator.
วางเก็บเลยเดี๋ยวไม่เอาละ
Replicator incoming.
อะไรเหรอ
นั่นแหละ ชิวชิว
แล้ว
เอาเอาแล้วกัน
คลินิกคิดมันช้า กว่าจะใช้เต็ม
ถ้าเป็นดิวิชั่นสีแดงนะโคตรเฟี้ยวเลย
โมซัมบิกสีแดงเฟี้ยวกว่า เฟี้ยวเลยเฟี้ยวเลยเลือดลดเลย
Firing! Someone's got a shot on me, pretty sure.
ก่อนเองวะ
ดูกระแดงเหลืออะไร
Cover me.
เสียงนั่น
Need to use this Phoenix kit.
เสียงกระสุนกูไปโดนตะตึกเลยอะเมื่อกี้แต่ damage ไม่ขึ้น
เฮ้ยหลังมีบอล หลังเข้าหลังเข้า
ไอ้ยี่ละ
Watch yourself. There's another squad attacking. Enemy over there.
แซนด์วิชแล้วบอล
Recharging my shields. I'm... Yo, cracked an
ก็แตกหนึ่งตัว
Shut you up real good. Shut it.
Arcstar out.
เอาไงอะ ไอ้ทางนั้นน่ะ
Over here.
หนีเลยหนีเลย
Patching myself up.
เข้าวงเลย วงได้ปะ
กันให้อยู่
ไม่เอาละ
ต้องรีบวิ่งอ่ะ อยู่เว้นที่บังกะลอเหลือตัวเดียวอะ
Recharging shield.
สองตัว
My grenade out.
เอาแต่หนึ่งตัว
เหมือนจะมีคนอ้อม
They spotted me. I'm taking shots.
Throwing frag.
They're shooting at me. Reloading.
เจ็บ
Charging shields. Come on, come on.
แซนด์วิชแซนด์วิช
Okay, ten seconds till ring.
หาที่ หลบเลย
Need to recharge my shields. They spotted me. I'm taking shots.
ลุงไม่อยู่ตรงกันตรงนี้ให้หมดเลยนะ
Charging up my shields. Taking fire!
โอ้ยเหี้ยตาดีอีกสัตว์
วิ่งนะวิ่งไหม
Need to recharge.
Getting Someone's got a death wish.
ก่อนหลบก่อน
Charging shields.
Recharging shields.
โหคมยังวะ
Using a med kit.
Get shot at. Charging on my shields.
มึงอย่างนี้ได้ป่ะบอล
กูวิ่งไปได้ ไม่ได้แล้วอ่ะเดี๋ยวก็โดนวงบีบตาย
มันใช่ไหม
ไปอยู่กองรวมกันเราก็โดนอีก
แยกกันแล้ว
ไอ้ตีด้านหลังน่าจะหนีไปแหละ ไม่มันไม่หนี
I think someone's targeting. I saw someone, and I don't think they're selling cookies.
โดน แล้วโดนต่อครับแล้ว
กูว่าตอนมันได้อยู่นะ มันต้องวิ่งมาหาเราอ่ะ
Got company. They're not here to
Shut up.
Another squad's attacking. Focus.
ไอ้เหี้ยหุ่นยนต์
Taking fire.
ตายแน่ไอ้สัตว์อ้วน
กูนี่ไงลมหนึ่ง
Charging on my shields.
น่ากูได้
ตัวหนึ่ง ไอ้หุ่นยนต์ล่วง
I need shield.
ก็แตกก็แตก
I cracked
No problemo.
Firing on. Recharging shields.
ไอ้หุ่นยนต์
Squad's taking a dirt nap. One squad left.
Mira, that was the last of that squad.
เหลือตีเดียวอันตีแล้วเข้าเลยปะ
Throwing down
ไอ้อย่าเพิ่ง
shield.
มีกรอบฟ้าหนึ่งตัว
Recharging shields.
Getting shot at.
ตีไหมตีไหม
Grenade.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีแก๊ส
ขอแดงบอลเอาแดงก่อน
เห็นปะ แมวไม่เอาเดี๋ยวค่อยเอาไปสับ
One more minute, amigo. Rings right.
ล้มหนึ่ง
Out.
Airstrike.
อันตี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 
The shadows.
รอแล้วอ่ะเอาได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
Back at the totem.
A broken enemy shield.
เดี๋ยวเปิดประตู
ล้มหนึ่ง
Rings around the corner, and we got thirty.
เข้าเลยปะ ปิดประตู
Cover me. Need to use this Phoenix kit.
เข้าให้กูหน่อย
My shields.
มันออกมามันรอบกูแน่ ที่มันตายหนึ่งใช่ป่ะ
I cracked the shield.
ล้ม
Down one. Shut it, skin suit. Reloading.
ต่อยแม่งไอสัตว์
อู้แชมป์โอ้โหแชมป์ว่ะโอ้โห
<laughs> ยิงไม่โดนต่อยแม่งไงเหี้ย
มันโดนมันโดนยิงล้มหนึ่งอะมันพลาดเลยอะ
You are the Apex Champions.
เอาไอบอลปิดคลิปแล้วนะ
เอา ต่อยแม่งไอ้สัตว์
ปิดคลิปแล้วเราเล่นปกติ สิบเก้าหรือยี่สิบนาที
แต่
ไปแค่นี้พอละใส่แชมพูเลิกแล้วโอ้โหคิวครับโคตรแปลก
แล้วดูกู
<laughs> โอเคสาวคีแล้วขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ผมเคยบอกว่าถ้าได้หนึ่งคือเลิกเลยครับ ผมไม่เขียนมานั่งตัดคลิปไฮไลท์ โอเค ถ้าหากคลิปนี้มีคำพูดจาได้มาหรือภาพก็ผมขออภัยในบรรณาที่นี้ด้วยนะครับ ผมนำผู้ไปสายคลิป ถ้าใครดูและชอบถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดไลค์ผมด้วยนะครับพวกเราสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ